โอเคครับผมสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel KTCGAMER มีจุดนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่อัปเดตข่าวสารต่างๆของเกม Garena Free Fire ทุกคนได้รับชมรับฟังพร้อมกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอต่อเอ่อบอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับว่าคลิปนี้ผมอาจจะพูดไม่ชัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเป็นร้อนในนะครับ ผมก็ต้องขอโทษประทานอภัยด้วยนะครับ แต่ก็ยังมีน้ำเสียงแล้วก็ยังพูดได้อยู่นะครับ ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน อาจจะพูดไม่ชัดไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ กิจกรรมใหม่นะครับผมตู้โกรอยัลอิมพีเรียลมิราคานะครับผมนะมาริคานะก็เข้ามาแล้วนะครับผมสำหรับตู้ Lucky Royale นะสำหรับใครยังไม่ได้มาสุ่มเนี่ยสามารถมาสุ่มได้เลยนะ เพราะว่าเป็นชุดที่สายฟรีสามารถมาสุ่มได้แล้วก็มารับฟรีๆกันได้เลยนะครับผมแล้วก็กิจกรรมเติมเพชรสะสมนะครับเติมครบสองร้อยเก้าสิบเก้า ได้พิมพ์เขียวแล้วก็ได้รอยสักประทับอกนะครับผมนะก็สามารถมาเติมเพชรสะสมกันได้นะครับผมใครยังไม่ได้เติมเนี่ยก็สามารถมาเติมได้นะครับเติมเพชรเก้าสิบเก้าจะได้รับรอยสักนะครับแล้วก็สองร้อยเก้าสิบเก้าจะได้รับพิมพ์เขียว Evolution นั่นเองนะเอาล่ะนะครับผมอัปเดตต่อมาก็จะเป็นในส่วนของทางด้านท่าทางใหม่นะครับผมซึ่งท่าทางใหม่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีท่าทางใหม่มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมที่จะอัปเดตเข้ามาใน patch นี้นะซึ่งท่าทางที่ผมให้ทุกคนดูไปในณตอนนี้นะครับผมยังไม่เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะยังไม่ได้เข้ามาทุกเซิร์ฟเวอร์เลยแหละนะครับผมซึ่งมันเป็นท่าทางที่อ่าเหมือนกับว่าทาง GM นะครับหรือว่าผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาได้ทำการอัปเดตไว้แล้วแหละนะครับแต่ว่าท่าทางทั้งหมดเหล่านี้นะครับยังไม่ได้ถูกเพิ่มเข้ามาในเกม Garena Free Fire นี่นะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมท่าทางทั้งหมดเหล่านี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านะครับผมเรายังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเข้ามาตอนไหนนะครับผมแล้วก็จะอัปเดตมาเมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็จะมาเมื่อไหร่จะได้รับยังไงนะผมยังไม่รู้ที่มาที่ไปนั่นเองนะครับแต่ที่เรารู้ได้แน่ชัดเลยนะครับก็คือท่าทางพวกนี้นะครับผมจะถูกอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมส่วนจะเป็นวันไหนเนี่ยฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะรีบมารีวิวให้นะครับว่าท่าทางทั้งหมดเหล่านี้นะครับจะเข้ามาวันไหนแล้วก็จะได้รับยังไงนะครับแล้วก็อัปเดตต่อมานะครับผมจะเป็นในส่วนของด้านโปรโมชั่นเติมเพชรสะสมนะครับซึ่งโปรโมชั่นเติมเพชรสะสมตรงนี้นะครับผมจะอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับผมที่เซิร์ฟไทยเช่นเดียวกันนะก็จะมีเป็นในส่วนของด้านอ่า skin นะครับผมเป็น skin airboard นะแล้วก็จะมีเป็น skin กระเป๋านะครับผมนะซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับผมนะเป็นหนึ่งใน skin ของเซตผู้พิทักษ์แห่งโชคชะตานะครับผมหรือว่า Guardian Sky นะครับผมนะหรือว่า Guardian อะ Guardian อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับผมนะก็เป็นอัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับผมแล้วก็ในเร็วๆนี้นะครับผมประมาณวันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับจะมีการเปิดตัว skin ปืนใหม่ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับผมซึ่งเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด Evo นะครับผมที่สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับผมซึ่ง หน้าแบนเนอร์หรือว่าหน้าประกาศหรือว่าหน้าของสกินปืนก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผมนะก็จะถูกเพิ่มเข้ามาในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่า stat แล้วก็โมเดลปืนกันดีกว่านะครับ เป็นยังไงนะนี่นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับปืนนะ ก็เออในส่วนของทางด้านวิดีโอเปิดตัวนะฮะก็มีมาแล้วนะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยนะครับน่าจะอัปเดตเข้ามาประมาณวันที่ หก สิงหาคมนะครับ ก็คือน่าจะเป็นวันศุกร์นะครับ วันพรุ่งนี้แหละนะครับ ก็จะถูกอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับ ก็จะมีท่าทางเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็คาดว่า GM Garena Free Fire Server ไทยเนี่ยก็น่าจะรีวิวเช่นเดียวกันนะสำหรับในส่วนของด้านสกินปืนนะครับผม Destiny Guardian นะหรือว่าผู้พิทักษ์แห่งโชคชะตานะครับผมที่แปลเป็นไทยเนาะก็เข้ามาแน่นอนวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับสำหรับใครอยากสุ่มเนี่ยก็สามารถมารอสุ่มได้เลยในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ เตรียมเพชรไว้ดีๆล่ะ บอกเลยว่ามีจุกๆแน่นอนนะครับผมลำต่ำก็ประมาณ หมื่นสองพัน เพชร หมื่นสามพัน เพชรเลยนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเกรดปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด Evolution นั่นเองนะครับ ก็หมดเยอะอยู่นะสำหรับใครอยากจะมาสุ่มก็มาลองสุ่มได้นะครับผมแล้วก็อัปเดตต่อมานะครับผมจะเป็นในส่วนของด้านท่าทางนะครับผมท่าทางใหม่ล่าสุดนะ จะมีอยู่ สองท่านะครับผมก็จะเป็นท่านี้นะครับผมซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นท่าทางของ แมคลาเรน นะครับเพราะว่าการ collab ของ Free Fire X McLaren เนี่ยนะครับผมน่าจะสิ้นสุดประมาณอาทิตย์หน้านะครับผมสำหรับ Free Fire collab กับ McLaren นะแล้วก็คาดว่าท่าทางใหม่ทั้งสองท่าตรงนี้นะครับผมน่าจะถูกเปิดตัวในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเรายังไม่รู้เหมือนกันนะว่าเว็บอีเวนต์เนี่ยนะครับหรือว่าหน้าต่างกิจกรรมเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงนะแต่ที่เรารู้ได้แน่ๆเลยคือ นี่คือหนึ่งในท่าทางของ Free Fire X McLaren ที่มีการ collab กันนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นท่าทางใหม่ที่แบบค่อนข้างจะเท่และค่อนข้างจะเฟี้ยวเลยนะครับผมสำหรับใครอยากจะมาสุ่มเป็นเจ้าของเนี่ยรอได้เลยนะครับผมนะมีอีเวนต์เข้ามาแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมที่จะได้รับท่าทางตรงนี้นะครับผมแต่ว่าเรายังไม่รู้แน่ชัดนะครับผมว่าจะได้เป็นในส่วนของ กิจกรรมอะไรหรือว่าวิธีการได้รับเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมเอาละต่อมานะครับผมจะเป็นในส่วนของด้านการอัปเดตนะครับผม rank Clash Squad นะครับหรือว่า สี่ วี สี่ นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านรูปพื้นหลังนะครับผมของโหมด สี่ วี สี่ นะครับผมที่จะมีการแจกฟรีเริ่มตั้งแต่ rank อ่า Gold หรือว่า rank Silver rank Gold rank Plat rank Diamond rank Heroic แล้วก็ rank Grandmaster นะครับผมซึ่ง rank Grandmaster ก็ยังไม่มีโมเดลให้ดูหรอกนะครับผมนะแล้วก็มีรูปโปรไฟล์ด้วยนะครับแล้วก็อัปเดตต่อมานะครับผมจะเป็นในส่วนของด้าน Ice Wall ใหม่ล่าสุดนะครับผมนะจะเป็นในส่วนของด้าน Ice Wall ตัวนี้นะครับผมซึ่ง Ice Wall ตัวนี้เนี่ยนะครับผมนะในแบนเนอร์หรือว่าในประกาศเนี่ยนะครับเขาบอกมาว่าเป็น Ice Wall ที่จะถูกเปิดตัวในอ่า Free Fire สี่ ปี Anniversary นะครับผมแล้วก็คาดว่าจะมีการแจกฟรีด้วยนะครับผมซึ่งจะเป็น Ice Wall อะไรเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะมีอีก Ice Wall ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็น Ice Wall ตัวนี้ในส่วนของ Ice Wall ทั้งสองตัวนี้นะครับที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีวิธีการได้รับยังไงนะครับผมแต่ก็คาดว่าน่าจะมาแจกฟรีในกิจกรรม สี่ ปี FreeFire นะครับเอาละ ไอ้ส่วนอัปเดตต่อมานะครับผมเราจะมาพูดถึงในส่วนของด้านตู้สุ่ม Diamond Royale กันบ้างนะครับตู้สุ่ม Diamond Royale นะครับผมมีความเป็นไปได้สองชุดเลยนะครับผมที่จะเป็นหนึ่งในแฟชั่นของ Diamond Royale นะครับแล้วก็ในอีกชุดหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะมาในรูปแบบของเว็บอีเวนต์นะครับซึ่งในส่วนของชุดแรกนะครับผมผมก็เอามาให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับผมนะมีชื่อแพ็คว่า ฟาเซกหรือว่า f a u s e n นะ f a u s e n Max Cipher นะครับผมก็ เป็นแฟชั่นใหม่แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับผม Sonic Troop Blast Rock นะครับผมนะก็ เป็นแฟชั่นใหม่สองชุดนะครับในส่วนของแฟชั่นทั้งสองชุดนี้เนี่ยนะครับผมมีความเป็นไปได้อยู่นะว่าชุดหนึ่งนะครับผมจะเป็นในส่วนของ Diamond Royale แล้วก็ชุดหนึ่งเนี่ยจะมาในรูปแบบของเว็บอีเวนต์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราติดตามอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผมเราจะมาอัปเดตให้นะครับว่าสองชุดนี้เนี่ยจะได้รับยังไงนะครับผมทุกคนครับเอาละต่อมานะครับผมเราจะมาพูดถึงอัปเดตหัวข้อตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นอัปเดตหัวข้อของการแจกฟรีนะครับผมเป็นในส่วนของด้านเสื้อทีม Phoenix Force นะครับผมที่มีการแจกฟรีนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมได้ไปฟังอัปเดตจากทางแฟนเพจของ GM Atto มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะในส่วนของคลิปนะครับผมหรือว่าวิธีการได้รับนะครับอันนี้เนี่ยเป็น live stream สดของ GM Atto เลยนะครับก็ทาง GM Atto นะครับผมได้ออกมาบอกกับผู้เล่นทุกๆคนที่ดูไลฟ์สดอยู่นะครับผมก็ สำหรับวิธีการได้รับเสื้อทีม Phoenix Force นะครับผมนะจะมีวิธีการได้รับยังไงนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ลงไปเล่นเกมให้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบหรือหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนี่แหละนะครับผมจะได้รับฟรีๆไปเลยนะครับสำหรับเสื้อทีม Phoenix Force นะก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของ GM Atto กันดูดีกว่านะครับว่า GM Atto เนี่ยบอกว่ายังไงสำหรับการได้รับเสื้อตัวนี้นะครับผมก็ผมได้ไปอัดมานะบันทึกหน้าจอมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่า GM Atto เนี่ยต้องบอกว่าเล่นเท่านั้นเท่านี้นะถึงจะได้รับนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของ GM Atto กันนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่า GM Atto เนี่ยนะครับผมได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าวิธีการได้รับเสื้อทีม Phoenix Force เนี่ยจะมีวิธีการได้รับยังไงเราไปฟังกันเลยครับ
เสื้อยืด Phoenix Force นะครับจะเปิดแจกฟรีนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้วันที่เจ็ดและแปด น้องเข้าไปเล่นเกมให้ครบหนึ่งร้อย ยี่สิบนาที
Hôm nay chúng ta có thể.
นะน้องก็จะได้เสื้อยืด Phoenix Force ไปใช้เลยซ่อนเกราะด้วยนะครับแล้วก็ถาวรด้วยสำหรับตัวนี้ Phoenix Force
ก็นั่นแหละครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ทีนึงในคลิปหน้าแล้วกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมหาอัปเดตอะไรเกี่ยวกับเกม Garena Free Fire เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ทีนึงคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ